สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองสำหรับกราฟทองแท่ง day นั้นจบเขียวนะคะ และอยู่ area แนวแนวรับ week นะคะ แท่ง day จบเขียวอยู่ area แนวรับ week ค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่าเริ่มมีปริมาณแรง buy เข้ามานะคะ แต่อยู่ที่ว่ามีโอกาสขึ้นได้มากน้อยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันใน time frame เอช สี่ จริงๆ time frame week ได้พูดแล้วเนาะว่าตรงนี้มันคือแนวรับค่ะนะคะโค้ชแพมได้ขีดเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าโค้ชแพมนะคะมองว่าเขาจะมา สามสิบ แต่เมื่อวานลงไม่ถึงนะคะ ถ้าลงไม่ถึงแบบนี้อาจจะมีการราคาขึ้นนะคะเพราะตรงนี้จะเป็นโซนอ่ะขออภัยเป็นโซนชุดแนวรับทั้งหมดเลยโซนนี้นะอ่าเดี๋ยวมาดูกันวันนี้วัน Non-Farm นะคะศุกร์ Non-Farm ด้วยนะ ไปดูที่ time frame เอช สี่ time frame เอช สี่ นั้นเริ่มแบบมีแรง buy เข้ามาฐาน เอช สี่ เริ่มมีการยกนะคะ บอกว่านะคะมีโอกาสราคาขึ้น แต่ว่าจะขึ้นถึงไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แนวต้าน เอช หนึ่ง อยู่ตรงไหนอ่าแนวต้าน เอช หนึ่ง นะคะ ต้องบอกว่าอยู่ราคานี้นะคะ ถ้าขึ้นมาก็จะมีโอกาสขึ้นมาประมาณนี้ ส่วนจะขึ้นได้มากได้น้อย อันนั้นต้องไปดูกันนะคะ ในหน้างานอีกทีหนึ่งนะ วันนี้โค้ชแพมให้แนวต้าน แนวต้านตรงจุดแรกนะคะ ถ้ามีแรงจะขึ้นต่อได้ ถ้าจุดสองเนี่ยนะคะ ถ้าจุดสองจุดสองเนี่ยจะมีการเบรกนะคะ แน่นอนจุดแรกอยู่ที่ว่ามีแรงขึ้นต่อได้ไหมคือขึ้นต่อได้ก็จะไปชุดสองนะอ่าวันนี้วัน Non-Farm อย่างที่บอกก็ต้องไปดูกันว่าเขาจะขึ้นได้ไหมเพราะขึ้นขึ้นไปแล้วปุ๊บถ้าขึ้นไม่ได้จะโดนกดนะคะ จะโดนกดก็คือโดน sell ลงมานะ ดังนั้นโซนแนวต้านนะคะเป็นจุดที่มอง sell นะ เป็นจุดที่มอง sell ส่วนโซนแนวรับนะคะย่ออีกทีหนึ่งแนวรับก็แพมยังให้ สามสิบ และ ยี่สิบห้า นะ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสาม หรือ สามสิบสอง นะคะ แนวรับวันนี้ถ้าไม่หลุดถ้าไม่ลงมาฝั่งเนี้ยหมายถึงว่าถ้าไม่ลงมาข้างล่างก็จะดันราคาขึ้นได้นะคะ ก็จะโยกไปข้างบนก่อน ก็จะมีโอกาสโยกมาฝั่งบนนะโอเคนะคะ เพราะว่าเริ่มมีแรงเข้ามาแล้ว แต่รายละเอียดในเนื้องานในหน้างานต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าหาจุด buy จุด sell ตรงไหนนะคะโค้ชแล้วเราเริ่ม buy ได้ไหมถ้ามองว่ามันจะขึ้นนะคะ ก็ถ้ากราฟไม่หลุดราคานี้นะ อย่างเมื่อคืนก็นะคะ มีการราคาขึ้นไปแล้วก็โยกมา เมื่อคืนดันราคาขึ้นไปแล้วก็โยกมาแล้วก็ดันขึ้นไปนิดนึงนะคะ ถ้าใครมีการบริหารไม้บริหารทุนก็จะมีการดันราคาขึ้นไปฟ้าแน่นอนนะ ตอนนี้ก็ยังขึ้นมาฟ้าอยู่นะ โอเคนะคะเอ่อสามเก้าวันนี้ถ้าไม่ต่ำกว่า สามเก้าสี่ศูนย์ ก็จะดันราคาขึ้น เพราะลักษณะของกราฟเหมือนมีแรง buy เข้ามาแล้วก็นะคะเหมือนเริ่มสร้างแนวรับไว้ ถ้าสมมติว่าเขาไม่หันหัวลงมาฝั่งลงเนาะก็จะดันราคาขึ้นนะคะอ่านะคะถ้าสมมติว่าจบแท่งเขียวนะคะก็มีโอกาสดันราคาขึ้นเรื่อยๆ ส่วนจะขึ้นขึ้นถึงยังไงนะคะจะมีการโยกใน time frame เล็กนะอาจจะต้องไปหาจุดเข้าใน time frame เล็กเพื่อให้เราได้เปรียบนะคะโยก ลากน้อยได้กำไรมากนะโอกาสที่กราฟจะขึ้นข้างบนมีค่ะนะคะนี่คือแผนการเทรดนะคะในเช้าวันศุกร์ ที่ แปด กรกฎาคมนะคะศุกร์ Non-Farm นั่นเองนะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันนะคะวันศุกร์แล้วก็นะคะเป็นวัน Non-Farm ขอให้ท่านนะคะมีกำไรสัปดาห์หน้าจะเทรดง่ายกว่านี้